อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับมาตาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับ 2 โรคใกล้ตัวที่ทุกคนได้ยินแล้วจะต้องร้องอ๋อแน่นอนค่ะไปเริ่มกันที่โรคแรกกันเลยค่ะ โรคแรกนะคะก็คือโรคมาลาเรียค่ะ ในปีนี้นะคะพบผู้ป่วย 9,200 รายค่ะ และมีผู้เสียชีวิต 2 รายค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคนวัยทำงานค่ะ อายุ 25-44 ปี และส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรค่ะ โดยโรคนี้นะคะติดต่อได้จากการโดนยุงก้นปล่องกัดนั่นเองค่ะ อาการนะคะคือมีไข้สูง หนาวสั่น ปวดหัว คลื่นไส้และอาเจียนค่ะ วิธีป้องกันง่าย ๆนะคะ คือการป้องกันตนเองไม่ให้โดนยุงกัดค่ะ สวมเสื้อแขนยาวที่ปกปิดแขนขาค่ะ แล้วก็ทายากันยุงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ต้องกำจัดแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอีกด้วยค่ะ โรคต่อไปนะคะ คือโรคลีเจียนแนร์ค่ะ โรคนี้นะคะมีผู้ป่วยแล้ว 44 รายค่ะ และเสียชีวิต 1 รายค่ะ และในโรคนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะพบในผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ และพบในจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ โรคนี้นะคะติดต่อได้จากการสูดไอน้ำและละอองน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อค่ะ อาการนะคะคือมีไข้สูง หนาวสั่น ไอ หายใจลำบาก ปวดหัวอ่อนเพลียและในผู้สูงอายุนะคะ อาจจะมีอาการสับสนมึนงงด้วยเช่นกันค่ะ วิธีป้องกันนะคะ คือการทำความสะอาดระบบน้ำระบบปรับอากาศค่ะ และเลี่ยงการสูดดมละอองน้ำเข้าไปค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเลือกพักในโรงแรมที่ได้มาตรฐานค่ะ ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะกรมควบคุมโรค ตรวจจับเร็ว ตอบโต้ทัน ป้องกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ